สวัสดีค่ะ ความรักของชาวราศีกันนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์บีฟซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวนสามใบนะคะ ชาวราศีกันชาวธาตุดิน ไหนดูซิอือหือ โอ้โห ความรักของคุณเนี่ยดีมากเลยนะคะ เป็นความเป็นการเริ่มต้นความรักที่ด้วยความอบอุ่น เป็นความรักที่มีการปลูกรักมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มีการขยับขยายความรักนะคะ ให้มีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับท่านที่แต่งงานกันแล้วก็ดวงชะตาคู่ชีวิตของคุณมีการส่งเสริมกันดีมากอยู่ด้วยกันแล้วรวยนะคะ และสำหรับคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ โอกาสที่มีเกณฑ์การแต่งงานเนี่ยสูงมากเพราะความรักของคุณเนี่ยมีการ ดูแลกันมาดีแล้วเริ่มต้นดีมีการความรักเนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะนะและมีการมีความเป็นกัลยาณมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยต่อกันพูดคุยแล้วมีความเข้าจิตเข้าใจกันอยู่แล้วมีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะนะความรักของชาวราศีกันเนี่ยได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยค่ะการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยจึงไม่มีนะคะและชีวิตคู่ชีวิตรักของคุณเนี่ยนะคะมีการเรียนรู้มีการ ปรับ มีการปรับเขาเรียกว่าปรับจูนเข้าหากันเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะคะดังนั้นความรักของชาวราศีกันจึงเป็นความรักที่ ดีมากเลยนะคะเป็นความรักเหมือนกับทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยร่วมกันมานะคะเป็นคู่บุญคู่เป็นคู่สร้างคู่สมนะคะเป็นคู่บุญเสริมหนุนนำส่งกันนะคะอยู่ด้วยความเข้าใจกันอยู่ด้วยความรักกันนะคะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะความรักของชาวราศีกันอยู่ด้วยกันแล้วรวยนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหดวงดีมากๆเลยทีเดียวแบบนี้ชาวราศีกันต้องคอยพาคนรักคนพิเศษของคุณนะคะไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะครั้งที่สองครั้งที่สามกันบ่อยๆค่ะนะคะขอแสดงความยินดีกับ ความรักของชาวราศีกันด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ